เอาเลยวุฒิเอาเลย เดี๋ยวหาแนวอัดเอา
เอาเลยเอาเลย มันต้องใส่บักจอกอิหยังเขาเอิ้นอิหยังไง เขาเอิ้นจอก จอกแม่นว่าอันแหลมๆไหมครับ จอกบักจก อันนี้บักจกพี่น้องครับ เขาเรียกบักจก ภาษาอีสานเรียกว่าบักจก
ใส่อิหยังก็อีปีอีเปิกใส่เห็น อีเตอร์อีเต้
มีบักจอกนำ โอ้ มื้อนี้มาด้วยมาเร็วนะพี่น้องครับ โอ้ แม่ว่าไก่พี่น้องใส่รถมาเร็ว มื้อนี้ก็สิแม่นเฮ็ดใหม่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ทางไปแล้วตัวนี้ นี่เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้าน หมู่บ้านผมบ่ได้มา ข้านอนเว้นอยู่ ตื่นขึ้นมาเอาค่ำแล้ว สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ ป๋าสงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ครับผม
กินข้าวงายแล้วบ่
ป๋าสงกินแล้วครับ
กินแล้ว
ครับ นึ่งปลา
โอ้ย นึ่งปลา
ครับ นึ่งปลานี่ละ ปลาได้มาแต่อัน
นี่ครับ
มันเต้นลงนี่แหละมื้อวาน ปลาคอ
ปลาคอบ่
สองตัวซ้ำแขนอยู่
โอ้ ว่านเนี่ย
เต้นลงนี่ล่ะ
มาดูเจ้ามาร์คเทนพี่น้อง ป๋าเพิ่นสิไปเอาปลาอยู่บนบ่อนบึ้มๆ อยู่ทางบน ตัวนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์นะพี่น้อง ทีแรกผมนึกว่าเป็นซุปเปอร์เอ็กซ์ ไม่ใช่
ลงท่อ วันนี้ลงท่อ
เป็นเจ้ามาร์คเทน SK นะครับ หรือว่าโกเบโก้ เครื่องยนต์ฮีโน่ อ้าว หวัดดี หวัดดี บ้านไปตึมตั้มตึมตั้มตั้งไหนซะเนี่ย ว่า อ๋อ โอ้ เฮ็ดงานนำ เออ ถ้าเจ้ามาเก็บฮวงเขา ออกมาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ เฮ็ดงานนำเขาเจ้านี่
บ่ ผมออกมาเบิ่งนา
อ๋อ นาอยู่ไสอะ
นี่เด้ นา
อ๋อ นาเจ้าอยู่นี่ติ
ครับ นานี่ก็แม่น
นึ่งบ่ อีพ่อสงมันว่านึ่งกินแซ่บบ่ เป็นตาปลาหลายเนาะ พี่สาเนี่ย เอา รอสักครู่พี่น้อง มีวางท่อยกท่อนะครับ แต่ละคอนเทนต์แต่ละงานก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นเด้อพี่น้องครับผม เอาผงนัวมาให้ นี่ครับพี่น้อง ผงนัว ผงนัว ความเข้มข้น ชึบ ชึบ อ้าว เหนียวพอแล้วล่ะ ใส่อีกอยู่บ่ ใส่เอฟเฟกต์พากย์ก็เลยพี่น้อง เทลง พอแล้ว เอา โคเล่ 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 บัดเนี่ย ว่าแม่นลาบเหนียว <laughs> ลาบเหนียว โอ้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ล้อหลังหัวแล้ว <laughs> โอ้ย หยอกซื่อดอก ไปรอด เออ ว่าถาเอาปลาคอซะก่อนเนาะ